สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มดวงเฮงซื้อเก้าอี้มือสองมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย สุดท้ายเจอแจ็คพอตขายต่อได้ สามล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮา เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าจัสติน มิลเลอร์ ชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในลอสแองเจลิส ได้ตัดสินใจซื้อเก้าอี้หนังสภาพเก่าๆมาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แต่สุดท้ายเจอแจ็คพอต เพราะเขากลับขายมันต่อได้ในราคาถึง สามล้านบาทเลยทีเดียว งานนี้โชคใหญ่หล่นทับเต็มๆ โดยรายงานระบุว่าเขาได้เห็นเก้าอี้ดังกล่าวในการประมูลออนไลน์เมื่อไม่กี่วันก่อน ซึ่งตอนนั้นราคา ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท โดยไม่คาดคิดว่าเก้าอี้ตัวนี้เป็นของโพเฮนนิงเซน นักออกแบบชื่อดังชาวเดนมาร์ก สุดท้ายทำให้มีคนอยากซื้อต่อในราคา แปดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐหรือประมาณ สาม ล้านบาท ซึ่งมันทำให้เขาอึ้งเป็นอย่างมาก ต่อมาเขาติดต่องานประมูลของซอสเตอร์บี้ ซึ่งเป็นบริษัทจัดการประมูลงานศิลปะสัญชาติอังกฤษ และได้รับการยืนยันว่าเก้าอี้ถูกออกแบบโดยเฮนนิงเซนจริงๆ แม้ว่าหนังจะขาดและชำรุดอย่างเห็นได้ชัด แต่ผู้เชี่ยวชาญยังคงเสนอราคาสูงถึง สองหมื่นแปดพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดแสนหกหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน ทั้งนี้เดิมทีมีการประเมินว่าราคาซื้อขายจะอยู่ระหว่าง สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน โดยไม่คาดคิดว่าราคาประมูลสุดท้ายจะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ซึ่งตัวเขาเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ